กลับไปเรียนให้มีรอยหยักในสมองไปเรียนให้มีรอยหยักในสมองก่อนไหมคะน้อง โอ๊ย
ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
สงสัยต้องสั่งสอนสักหน่อยละ ฉันหวังว่า จะไม่เจอหน้าเด็กฝึกงานง่อยๆ ไร้สมองแบบแกอีกนะ เอ๊ะ นั่นมันอันนี่ อัน
เอ้าตี มามามานั่งก่อน ไม่ได้เจอกันตั้งนาน สวยขึ้นนะเนี่ย ว่าแต่แกสบายดีไหม
ฉันสบายดี ว่าแต่แกสบายดีหรือเปล่า
สบายดีจ้า
เออ แล้วนี่แกทำงานตำแหน่งอะไรหรอ
อ๋อ ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้เป็นวันแรก ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายการตลาด แล้ว นี่แกมาสมัครงานเหรอ แกมาสมัครงานตำแหน่งอะไร
ฉันมีนัดสัมภาษณ์งานน่ะ ตำแหน่งผู้จัดการจ้า เออ นี่แก ฉันมีเรื่องจะเมา แกจำไอ้หลงได้ไหม ไอ้หลง ตัวดำๆอ้วนๆ ขนจมูกยาวๆแล้วไม่ตัด ชอบตดใส่เราสมัยเรียนน่ะจำได้หรือเปล่า
อ๋อ จำได้ ทำไมเหรอ
ก็มันเคยทำตำแหน่งงานที่ฉันมาสัมภาษณ์งานนี่แหละ แล้วไม่รู้ไปทำอีท่าไหน โดนเขาไล่ออกอะแก เนี่ย ฟ้าหลังฝนก็เป็นใจให้ฉัน เจ้านายเก่าของฉันนะนะ ก็เลยให้มาสมัครตำแหน่งงานนี้อ่ะ คิดคิดแล้วก็อยากหัวเราะไอ้หลงให้ฟันร่วงไปเลย
ขออนุญาตค่ะ มาเสิร์ฟน้ำค่ะ
นี่ น้องเป็นนักศึกษาฝึกงานเหรอ ทำไมถึงได้มาเสิร์ฟน้ำเป็นแม่บ้านแบบนี้ล่ะ
ค่ะ มีงานอะไรให้หนูทำ หนูก็ทำหมดค่ะ หนูไม่เลือกงานหรอกค่ะ
หรอ พี่ก็คิดว่าน้องสมองทึบ จนเขาให้มาเสิร์ฟน้ำกระจอกกระจอกแบบนี้อ่ะ
นั่นน่ะสิ นี่ยังเรียนอยู่เหรอ แล้วมาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ กระจอกเนาะ กลับไปเรียนให้มีรอยหยักในสมองก่อนไหมคะน้อง
กลับไปเรียนให้มีรอยหยักสมองก่อนไหมคะน้อง
โอ๊ย
ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ
นี่แกตาบอดหรือไง ทำไมไม่รู้จักมอง แหกตาดูบ้างสิ แค่งานเสิร์ฟกระจอกกระจอกแค่เนี้ย ไม่มีปัญญาทำเลยไง แล้วจะไปทำงานอะไรได้ฮะ
แก เสื้อผ้าแกเปียกหมดแล้วเนี่ย นี่น้อง ไปหาผ้ามาเช็ดสิ ยืนโง่ทำไม
ขอโทษจริงๆนะคะพี่ หนูไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ขอโทษอีกครั้งนะคะ
อี
นี่น้อง นี่มันผ้าเช็ดโต๊ะนี่ เอามาเช็ดแบบนี้ได้ไง
แกเอาผ้าสกปรกมาเช็ดให้ฉันเนี่ยนะ แกรู้ไหมว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่ คนหน้าอย่างแกจะมีปัญญาชดใช้ไหมฮะ มัวแต่เสียเวลากับอีเด็กเนี่ย เลยเวลานัดสัมภาษณ์แล้วเนี่ย แก ฉันไปก่อนนะ สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะคุณตี นึกว่าจะไม่มาซะละ เชิญนั่งค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับท่านประธาน พอดีมีปัญหานิดหน่อยอะครับเลยมาเลท
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าไหมคะ พอดีว่าฉันได้ยินประวัติของคุณจากคุณเคมาคร่าวๆแล้ว ฉันว่าเราคงไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรกันเยอะละ ผลงานของคุณเนี่ยเหมาะกับตำแหน่งงานของเรามากเลยนะคะ งั้น คุณมาเริ่มงานต้นเดือนหน้าได้เลยนะ
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ ตีดีใจมากๆเลยครับ ตีสัญญาว่าจะทำงานนี้ให้เต็มที่และตั้งใจอย่างสุดฝีมือไปเลยครับ
ทางบริษัทของเราก็ยินดีมากๆเลยนะคะที่ได้คนดีแล้วก็มีความสามารถอย่างคุณตีมาร่วมงานด้วย เออคุณตีคะพอดีว่าฉันมีประชุมต่อเชิญคุณตีตามสบายเลยนะคะหรือว่าจะกลับไปก่อนก็ได้
ได้ครับ ขอบคุณท่านประธานอีกครั้งนะครับ ที่ไว้วางใจตี
ค่ะเจอกันต้นเดือนหน้านะ
ครับ ถ้างั้นตีขอตัวกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง ผ่านไหม
ระดับคนอย่างฉันแล้วอะไม่ผ่านได้ไง
จ้า
แล้วไปไหนมาเนี่ย ช้าจัง ฉันหิวแล้วเนี่ย
แหม รอนิดรอหน่อยไม่ได้เลยเนาะ ปะเราไปกันเถอะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง ฉลองต้อนรับผู้จัดการคนใหม่ ไป
เดี๋ยวก่อนอัน สงสัยต้องสั่งสอนสักหน่อยละ นี่อีเด็กฝึกงาน ต้นเดือนหน้าฉันก็เริ่มงานที่นี่ละ ฉันหวังว่า จะไม่เจอหน้าเด็กฝึกงานง่อยๆ ไร้สมองแบบแกอีกนะ
แกก็พูดเกินไป น้องเขาคงเหมาะกับการใช้แรงงานมากกว่าสมองแหละ อุตส่าห์เรียนถึงตั้งมหาลัย แต่ก็เป็นได้แค่อีเด็กเสิร์ฟนะ
จะว่าไป บริษัทที่นี่ก็ดีอยู่นะ ใช้คนเหมาะกับงานดี ท่านประธาน
คุณตี ฉันไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้
อะไรเหรอครับท่านประธาน
ฉันได้ยินสิ่งที่คุณพูดหมดละ ว่าไงออน
นี่ อีเด็กฝึกงาน ต้นเดือนหน้าฉันก็เริ่มงานที่นี่ละ ฉันหวังว่า จะไม่เจอหน้าเด็กฝึกงานง่อยๆ ไร้สมองแบบแกอีกนะ
แกก็พูดเกินไป น้องเขาคงเหมาะกับการใช้แรงงานมากกว่าสมองแหละ อุตส่าห์เรียนถึงตั้งมหาลัย แต่ก็เป็นได้แค่อีเด็กเสิร์ฟนะ
จะว่าไป บริษัทที่นี่ก็ดีอยู่นะ ใช้คนเหมาะกับงานดี เออ ตีก็แค่สั่งสอนเด็กฝึกงานคนนี้เท่านั้นเองอะครับ อืม ว่าแต่ทำไมท่านประธานถึงเอาเด็กฝึกงานมาเสิร์ฟน้ำล่ะครับ เรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้เรื่องเลย
แล้ว มันไม่ได้เรื่องยังไงเหรอ
ก็ เมื่อเช้าเด็กฝึกงานคนเนี้ย เอาน้ำมาเสิร์ฟให้ตีกับเพื่อน ก็ยังทำน้ำหกใส่ตี เปียกไปหมดเลยอะครับ
เด็กฝึกงานง่อยๆ คนที่คุณกำลังพูดถึงอยู่เนี่ย เขาคือน้องสาวของฉันเอง น้องสาวของฉันคือคนที่จะมาทดสอบคุณสมบัติของตำแหน่งงานที่ต้องใช้ความรับผิดชอบสูง
อ๋อ ที่จริงแล้วน้องคนนี้ เป็นน้องสาวของท่านประธานเองเหรอครับ ถึงว่าผิวพรรณก็ดี เรียนมหาลัยก็ดีอีก พี่ต้องขอโทษน้องด้วยนะครับ
คุณตี ไม่ว่าน้องเขาจะเป็นคนยังไงก็ตาม คุณไม่ควรไปดูถูกน้องเขาแบบนี้นะ ทัศนคติแย่ๆแบบคุณเนี่ย คุณจะให้ฉันไว้ใจให้คุณมาทำงานที่นี่ได้ยังไง
ท่านประธานครับ
จะเด็กเส้นหรือว่าเด็กปาก ฉันก็ไม่ปล่อยผ่านไปทั้งนั้นแหละ ที่จริงแล้ว ผลงานของคุณเนี่ย ฉันชอบมากเลยนะ แต่น่าเสียดาย ฉันผิดหวังในตัวคุณจริงๆ บอกตรงๆเลยนะ คนที่ชอบดูถูกคนแบบคุณเนี่ย ไม่เหมาะกับการที่จะมาเป็นผู้จัดการที่นี่
ตีขอโอกาสอีกครั้งนะครับ ตีสัญญา ว่าตีจะไม่ทำนิสัยแย่แบบนี้อีก นะครับท่านประธาน
ส่วนคุณ คุณอัน
คะท่านประธาน
คุณอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรนะ คุณรีบไปเก็บข้าวของของคุณ แล้วก็ออกไปพร้อมกับเพื่อนของคุณซะ เชิญ
ท่านประธาน ไปออม
แกนั่นแหละ
แกนั่นแหละ ฉันเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรก ฉันก็โดนไล่ออกแล้วเนี่ย
ฉันยังไม่เริ่มงานที่นี่เลย ฉันก็โดนเหมือนกันไหมล่ะ